Soul fever, 'cause I'm a believer, so beat the drum now.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ แปด เดือน ห้า สองพันสิบเจ็ด นะครับ โอเค รอบนี้เราก็จะมาพูดถึงน้องกระต่ายนะ โอเค ข่าวข่าวความคืบหน้าของน้องกระต่ายที่มีน้องเขาขอมานะ โอเคว่ามันจะมีภาคสามไหมนะ โอเค สรุปแล้วไม่มีนะครับ แต่ว่ามีตอนพิเศษครับผม อ่า มีตอนพิเศษ ซึ่งตอนพิเศษเนี่ยมีคนมานั่งตีมโนกันหลายเว็บไซต์เหมือนกันนะ บอกว่า เอ้ย มันเป็น โอ วี เอ เฮ้ย มันเป็น movie แต่ส่วนใหญ่เห็นบอกว่าจะเป็น movie นะ แต่ว่าในทางเว็บไซต์ของเจ้าตัวเนี่ย อ่า เว็บไซต์ของเจ้าตัวนะของของน้องกระต่ายเนี่ยผมได้บอกมาแล้วว่ามันเป็นตอนพิเศษ อ่า special episode ครับผม อ่า เป็นตอนพิเศษไม่ใช่ the movie นะครับผม โอเค แปลว่าตอนพิเศษเนี่ยน่าจะสัก ยี่สิบ กว่านาทีเห็นจะได้นะ โอเค ก็เดาๆกันไปก่อน แต่ว่าที่แน่คือตอนพิเศษไม่ใช่ the movie นะ โอเค โดยไอ้ตอนพิเศษเนี่ย อ่ะ จะฉายตอนไหนยังไม่รู้นะ แต่ว่าคือมันมีการเลื่อนการอะไรเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าที่แน่คือไอ้ตอนพิเศษตอนเนี้ยเขาโปรโมทกันอยู่ เขากำลังเร่งโปรโมทกันอย่างเต็มที่เลยครับผม คือมีงานการ์ตูนกี่งานมันโปรโมทหมดเลยอ่ะ มันไปทุกงานที่มันมีโปรโมทเลยนะ ก็ อ่า เดี๋ยวขอพูดหน่อยแล้วกัน วันนี้นะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นนะ อากิฮาบาระที่ อ่า แอดเล อ่า แอดเลตั้งแต่วันนี้นะของที่อากิฮาบาระ มันเป็นงานครับผม อ่า มันมีงานการ์ตูนนะ โอเค ที่อากิฮาบาระตึก น่าจะเป็นตึกของแอดเลนะ โอเค ก็ อ่า จะมีงานการ์ตูนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม อ่า วันที่ แปด พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม งานนี้ก็เอาน้องกระต่ายไปโปรโมทครับผม อ่า หรือว่างานในอนาคตของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก็จะเอาเรื่องนี้ไปโปรโมทเหมือนกัน อ่า ทำไมมันต้องมานั่งโปรโมท คือเขาบอกว่าเขาจะไปโปรโมททุกงานจนกระทั่งหนังมันฉายอ่ะ <laughs> เขาเล่นกันอย่างนั้นเลย โอเค ก็หนังเนี่ยน่าจะฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นะ เขาเขียนบอกแค่ว่าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องการจะโปรโมทก่อน โปรโมทเยอะๆไปเลยนะ เลยไม่อยากจะระบุวันที่ให้แน่ชัด ดีไม่ดีอาจจะไม่ฉาย แต่อาจจะออกแผ่นแทนก็ได้นะ โอเค ก็ทำไมเขาต้องมาโปรโมทเยอะนะ มันง่ายๆครับผม เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้อ่ะ ของน้องกระต่ายเนี่ย มันสองปีมาแล้ว มันออกอากาศครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ภาคหนึ่งใช่ป่ะ ภาคสองมาในปี สองพันสิบห้า คือมันผ่านมาแล้วสองปีอ่ะ ตอนนี้ สิบหก กับ สิบเจ็ด ใช่ป่ะ อ่ะ มันผ่านมาสองปีแล้วก็เลยว่าการ์ตูนเนี่ยคือมันเลิกบูมไปแล้วไง อ่ะ มันเลิกบูมไปแล้วในประเทศญี่ปุ่น แต่ประเทศไทยเราก็แล้วแต่เนาะ โอเค ก็ญี่ปุ่นเนี่ยมันเลิกบูมไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ส่วนหนึ่งเลย ก็เลยว่าต้องการจะดึงแฟนๆกลุ่มเก่าๆกลับมาแล้วก็บวกกับแฟนๆกลุ่มใหม่ ก็เลยว่าต้องโปรโมทเยอะพอสมควร อ่า เหมือนกับโปรโมทเกมอะไรครับ แม่ง เอ อาร์ อะไรกูโปรโมทอย่างเดียว โปรโมทแบบไม่เลือกหน้าจนกว่าเกมจะขายอ่ะ นะอ่ะก็โปรโมทกันเยอะเลยนะเพราะว่านี่แหละคือหนังมันนานแล้วไงก็เลยว่าเนี่ยเกาะกลุ่มเออเอาคนกลุ่มเก่าๆกลับมาเอากลุ่มใหม่เข้ามาต้องโปรโมทกันเยอะนั่นก็เลยว่านี่แหละงานทุกงานที่ญี่ปุ่นนะครับเนี่ยตั้งแต่วันนี้ <laughs> จริงๆแล้วมันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคมแล้วนะโอเคก็ข่าวนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะแต่ว่าเรามาทำวันนี้ไง <laughs> ก็น้องเขาเพิ่งขอมานะผมก็เลยว่าจัดให้เลยแล้วกันโอเคก็ตั้งแต่หลังจากวันที่สิบเจ็ดมีนาเนี่ยมีงานการ์ตูนอะไรก็ช่างนะผม เห็นน้องกระต่ายไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> เขาจะโปรโมทกันจนจนหนังมันฉายอ่ะนะโอเคก็อ่ะชื่อตอนพิเศษแล้วอ่ะชื่อตอนพิเศษคือ Dear My Sister นะครับโอเค ก็ไม่รู้จะอ่านถูกอ่านผิดไหมนะแต่ว่าน่าจะผิดแค่ตัว Dear นี่แหละอาจจะ Dear หรือ Die แต่ตามสบายแต่ก็ยังมีน้องมานั่งพิมพ์นะเห็นหลายคนมากกูต้องมานั่งลบเม้นหรือไงวะเออก็เลยแบบคือไอ้อะพี่ครับไอ้อันนี้ อาริเซชันมันอ่านอย่างนี้นะครับผมอ่าอ่าหรือว่าเฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันอ่านอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับมันอ่านยังไงก็เรื่องของกูปะวะมันเป็นสิทธิ์ของกูที่กูจะอ่านเออคือพี่จะอ่านยังไงก็เรื่องของพี่เปล่าเพราะว่า กูเขียนชื่อถูกอยู่อ่ะกูเขียนถูกแต่กูอ่านผิดก็เรื่องของกูดีเออมันเป็นเรื่องของกู <laughs> นั่นไม่ต้องมานั่งพิมพ์พิมพ์ไอ้พิมพ์พวก step อย่างนี้กูลบเม้นทิ้งหมดอ่ะ <laughs> เออนะผมอ่านยังไงก็เรื่องของกูนะผมไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับการอ่านของกูดิเพราะว่ากูเขียนกูก็เขียนถูกอยู่กูไม่ได้เขียนผิดสักหน่อยไอ้เรื่องการอ่านไม่ต้องมายุ่งกับพี่นะเออ <laughs> กูมานั่งบอกข่าวก็นึงเออก็พอแล้วไม่เหรอไม่ยุ่งอะไรกับการอ่านของกูเนี่ยกูอ่านผิดแล้วข่าวกูผิดไหมก็ไม่ได้ผิดสักหน่อยอะไรพวกนี้ <laughs> น่าโอเคก็อ่า dear dear my sister นะผมก็อ่าน้องสาวที่รัก <laughs> เออน้องสาวที่รักก็แปลแบบ Google Translate <laughs> เรื่องนี้ดีกว่านะก็เป็นตอนพิเศษนะก็เดี๋ยวยังไม่ระบุเหมือนกันว่าจะฉายวันไหนนะโอเคถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตว่าฉายวันไหนแล้วหรือว่าเขาไม่ฉายเขาจะขายแผ่นอย่างเดียวโอเคก็เดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะครับผมโอเคก็ถือว่าอนิเมะเม part นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคไม่ใช่ The Movie นะเป็นตอนพิเศษแล้วถ้ามาถามว่าเฮ้ยมันจะมีภาคสามต่อไหมครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากการ์ตูนแก๊กอ่ะมันเป็นการ์ตูนแก๊กนะการ์ตูนแก๊กเนี่ยส่วนใหญ่การ์ตูนแก๊กเนี่ยจะมีต่อจะมี movie เอ้ยจะมีหนังภาคต่อไหมไม่มีมันก็แล้วแต่เขาเพราะคือการ์ตูนแก๊กมันจะต่อยังไงก็ได้แค่นั้นเองนะมันสบายๆอ่ะคือไม่จำเป็นต้องมีต่อก็ได้แต่มีต่อก็ดีเหมือนกันเพราะเรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้นะโอเคก็ตั้งแต่ภาคหนึ่งและการ์ตูนแก๊กอ่ะนึกเอาแล้วการ์ตูนแก๊กที่ไม่มีอะไรมากก็เป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องอ่ะมีถึงสองภาคโคตรเก่งเลยนะ <laughs> เออมีถึงสองภาคนะโอเคก็ถือว่าดีถือว่าดี ก็ภาคสามไม่น่าไม่น่ามีนะก็ต้องรอดูว่าไอตอนพิเศษเนี่ยจะเรียกคนได้ไหมถ้าเรียกได้คนสร้างเขาอยากสร้างต่อไหมถ้าคนสร้างอยากสร้างต่อก็มีภาคสามนะก็ไปปล่อยกันไปก่อนเป็นแค่การมโนนะแต่ที่แน่ตอนนี้มีแค่ตอนพิเศษตอนเดียวนะครับโอเคก็ถือว่าอนิเมะเมะ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม